ตั้งแตของก็จะเาไปไปดูไดไดด้นกัดับเรียร์เลยพูดกันนานกินน้ำเขาเยอะมาสี่คนโอ้สี่สี่โต้วันนี้คนกินเนมัอกอนม่บรรลุความเป็นความต้องตัดให้ลดเปียบนะ มาเขามาปล่อยเด็กผู้หญิงนั่นกินซุปปอนกินตามผมจส่พ่นนิดเดย่ง่โมนีไปโหลดละทใหญ่อยู่ครับที่ส่งมาแล้วเยอะ่สองครับย้เห็นู้พอใครเร่อมอยู่มือเยี่มายมา ใบสยสกว่ตัวแม่ตัวถึงแล้วแต่พีเรียกเขาจอบ่าต่ทุ่ม่งใช่ป่ะดีใจไลเห็นมามีขายยาข้างหลังมากเก๋เนาะมาจจายคือยครับนีผู้ม่ยอมันดว่าเตมนะพี่องครับสวัสดีครับ